พิมพร
ทำไมคุณลุงทำแบบนี้ก็ไม่รู้ สงสารแพรว ต้องห่างไกลพ่อ แม่ก็ไม่มี คุณลุงยังมาเป็นแบบนี้อีก พิมพรเนี่ยไม่รู้จะช่วยเหลือแพรวยังไงจริงๆ
เฮ้ย
พี่ใหญ่ เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมพี่ใหญ่ทำแบบนี้
ก็คิดถึงพิมพรไง
นี่
คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า รู้นะ
อย่าทำแบบนี้นะคะ
ที่พิมพรมายืนอยู่ที่นี่ ก็กำลังคิดถึงพี่ใหญ่เหมือนกัน
ใครบอกว่าพิมพรคิดถึงพี่ใหญ่ พิมพรไม่ได้คิดถึงพี่ใหญ่สักหน่อย
อ้าว
คิดไปเองนะเนี่ย
ก็ที่นี้มันเป็นที่เรา เคยเล่นเคยพูดคุยแล้วก็เคยสัญญาอะไรกันเอาไว้ตั้งแต่เรานะ
ขอบคุณครับ
เล็กๆก่อนที่พี่ใหญ่เนี่ยจะไปเรียน
ขอบคุณคนบ้านรักลีโน่นะครับ
รู้ไหม พี่ใหญ่เนี่ยคิดถึงทุกคนเลยนะ
พิมพรเนี่ยนึกว่าพี่ใหญ่จะลืมพิมพรซะแล้ว
ขอบคุณครับ นั่งชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่จบในท้องเรื่องอย่าลุกเป็นเด็ดขาดนะครับวันนี้ผมบอกเลย
ครับ นะครับขอบคุณบ้านครอบครัวคนรักนีโน่ด้วย
ขอบพระคุณนะคะ
ถ้าท่านลุกท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ
แม่นะครับ
ขอบคุณแม่นะคะ
ได้อยู่ใกล้
เฮ้ย
คนสวย สวยจริงอ้อมเอ่ย หาได้ไหน เลย สวยเท่า แม่เยามา
ขอบคุณ
อยากอยู่แนบชิด ยามพิษมองเธอเดินผ่าน หยุดก่อนรอก่อนนงครานที่ต้องการศึกษา มา ขอบคุณแม่นะ
อย่า เลยน้อง น้องขอลาไกล อย่ามาเหนียวรั้งใจ รั้งใจ ปล่อยให้น้องจร เมื่อชายเจ้าชู้ เรียนรู้ ตำรากะลอน เจนจัดเปลี่ยนผักตัดรอนกลัวไม่แน่นอนเดี๋ยวจนจากไป น้องกลัวคารม คารมดังคมมีดเชือน
ใช่พี่บิดเบือน
จริงอ่ะนะ
อย่าร้างเรือนแรมไกล รักพี่ ไม่มี ที่ไหน เว้น ไว้แต่แก้วตา
เล่ลิ้น หลงกินตายน้ำคำผู้ชายหวานได้ต่อหน้า
หากใจพี่เป็นฟักแฟงแตงกวา
ทำไม
พี่จะพา
โอ้
ให้เธอทัน ที
ปากก็บอกว่ารัก กลัวจะรักแต่คำพรำ
ไม่หลอกให้ชอบช้
กลัวช้ำเพราะมือพี
ำไม่ช้ำเพราะมือพี่
่ แล้วนี่มันมือใคร
ไหนตรงไหนที่น้องช้ำ
อุ๊ยมันช้ำในดวงจิต
เมื่อพี่จะคลายพิษ
อย่าคิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงปอง
ไม่ป้องก็ช้ำใจ
โท อย่าแสงอ่อน ร้าวร้อนอาวรณ์ไปใหญ่
อย่ามาคว้า อย่ามาไขว้ ไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา
จริงเหรอ
ยอดชู คู่ชีวาพี่ขอสัญญาไม่หา ไม่เอ่ย
ไหนเต้นไหน จริงนะ พี่ใหญ่ต้องรักแต่เพียงพรคนเดียวนะหรือเปล่า
ท่าท่าพี่เหรอ
เฮ้
ห้ามเปลี่ยนใจด้วย ถือปากก็บอกว่ารัก กลัวจะรักแต่คำพรำกลัวช้ำเพราะมือพี
ไม่หลอกให้ชอบช้ำ ไม่ช้ำเพราะมือพี่
่ แล้วนี่มันมือใคร
อ่ะปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ไหนตรงไหนที่น้องช้ำ
อ่ะเฮ้อ
อุ้ยมันช้ำในดวงจิต
มาพี่จะคลายพิษ
อย่าคิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงปอง
ไม่ป้องก็ช้ำใจ
โทอย่าแสงอ่อน ร้าวร้อนอาวรณ์ไปใหญ่
อย่ามาคว้า อย่ามาควายไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ยอดชู คู่ชีวา โนขอสัญญา ไม่หา ไม่เอ่
ความรัก
ย
จริงนะ
บริสุทธิ์ ความรัก
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่คะ
ที่ไม่ปิดบังใคร
เดี๋ยว พี่ใหญ่อย่าทำแบบนี้ นี่ไม่ดีเลยนะ นี่พิมพรโตเป็นสาวแล้วพี่ใหญ่เนี่ยจะมาทำเล่นๆแบบนี้กับพิมพรไม่ได้นะ
เอ้าทำไมเรา
ใช่สิเห็นไหมใช่สิ
ยังไง
เออ
หมาก็ไม่ช่วยผมเลย
<laughs> เราเนี่ยนะแต่ถ้าหากว่าพี่ใหญ่นะรักพิมพรจริง พี่ใหญ่นะกล้าไปสู่ขอพิมพรกับคุณลุงคุณป้าไหมล่ะคะ
กล้าสิ
กล้าเหรอ
กล้าถ้าอย่างนั้น พี่เนี่ยจะไปขอกับคุณพ่อคุณแม่ ว่าพี่นะจะแต่งงานกับพี่พรให้ได้
จริงนะ
เมื่อถึงเวลาแล้ว
พิมพรจะรอพี่นะจ๊ะ
มัดจำไว้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
พี่พรมัดจำพี่ไว้ก็ได้อะ มัดจำพี่หน่อยนะ
โหพี่ใหญ่อะ
ว้าว
ไปแล้ว
ความรักของพี่